ครับในหัวข้อนี้นะครับจะเป็นการอธิบาย หลักการและก็วิธีการบันทึกใบสั่งงานผลิตนะครับหรือที่เราเรียกว่า Job Order นี่เองนะฮะ เรามาดูความหมายของคำว่าใบสั่งงานผลิตก่อนนิดนึงนะครับใบสั่งงานผลิตในโรงงานเนี่ยเราจะมีอยู่หลักๆ2อย่างด้วยกันหนึ่งก็คือว่า เป็นการออกใบสั่งงานผลิตจากการ forecast นะฮะมี sale forecast ขึ้นมาเราเอาจาก sale forecast ตัวนี้มาทำการผลิตสินค้าเข้าสู่คลังเราเรียกมันว่าการผลิตแบบ made to stock นะครับแบบที่2ก็คือ เรารับออเดอร์จากลูกค้าเข้ามานะครับแล้วจากออเดอร์ของลูกค้าตัวนี้นะฮะเราก็เอามา gen เป็นตัว job order จาก sale order มา gen เป็น job order นี่เองนะครับเราจะเรียกว่าเป็นลักษณะของการผลิตแบบ made to order หรือ OEM ที่เรารู้จักกันนะฮะ อ่ะโอเค การบันทึกใบสั่งงานผลิตนะครับจะอยู่ตรงนี้นะฮะระบบผลิต เลือกใบสั่งงานผลิตทั่วไปนะครับกดเพิ่มข้อมูลขึ้นมานะครับ โอเคพอหลังจากเพิ่มข้อมูลขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ตัวโปรแกรมเนี่ยจะขึ้นหน้าจอใบสั่งงานผลิตทั่วไปขึ้นมาให้เราเห็นนะครับ จะมีชื่องานนะครับวันเริ่มงานวันสิ้นสุดของงาน ผมจะผลิตเคสที่1ก่อนนะฮะก็คือเป็นการ made to order หลักการเราจะมากดตรงนี้นะครับเริ่มที่รหัสสินค้า เลือกตัวนี้นะครับเลือกจากเอกสาร เลือกจากตัว sale order ที่เรามีการบันทึกเข้าไปตอนที่เราออกเอกสารใบสั่งขายนะฮะ เลือกรายการนี้ขึ้นมาปุ๊บ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลิตใน sale order ทั้งหมด1ชิ้นนะครับตาม วันเริ่มงานวันนี้วันสิ้นสุดงานตาม sale order วันนี้เราสามารถที่จะแก้ไขนะฮะว่า ให้มันเหลือวันที่12แทนประมาณนี้เป็นต้นนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะดึงขึ้นมาให้ว่า sale order ตัวนี้นะครับผูกกับลูกค้าคนไหนเพราะโปรแกรมจะดึงสูตรการผลิตนะฮะที่ผูกกับลูกค้าคนนั้นขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็อ้างอิงตัว sale order เลขที่นี้หลังจากนั้นก็กดบันทึกรายการเข้าไปนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยละตัวนี้ก็คือเป็นการเปิดใบ job order ขึ้นมานะฮะเราสามารถที่จะทำการ พิมพ์เอกสารนะครับตัวใบ job order นะฮะจากตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับ โอเคเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง มาละ จะเป็นตัวนี้นะครับตัวอย่างก็จะเป็นใบสั่งงานผลิตนะฮะมันจะมีบาร์โค้ดขึ้นมาให้เรานะ ทำไมมีบาร์โค้ดเพราะระบบนี้จะไปลิงก์กับระบบควบคุม กระบวนการการผลิตที่อยู่ในรายการผลิต ซึ่งจะเป็นลิงก์กับตัวแอปบน Android ซึ่งเราสามารถสแกนตัวบาร์โค้ดได้นะฮะเดี๋ยวจะอธิบายใน part นั้นอีกส่วนหนึ่งนะครับ ในวิดีโออธิบายการใช้งานของแอปบน Android ตัวนี้นะครับ จะมีการระบุว่ารหัสงานอะไรนะครับ ชื่องาน สินค้าที่ผลิตนะครับ วันที่เริ่มต้น วันที่สิ้นสุดนะครับ ลูกค้าคือใครนะฮะ สูตรการผลิตตัวนี้จะเป็นสูตรการผลิตของลูกค้ารายนี้เท่านั้นนะครับ ที่เราเลือกขึ้นมา เข้าสู่ process ไหน ก็จะต้องมา config process ก่อนนะครับว่าสินค้าสำเร็จรูปตัวนี้นะฮะมี process ในการผลิตอะไรบ้างนะครับ พอหลังจากนี้เราก็ทำการกด print เอกสารตัวนี้ออกมานะฮะใส่กระดาษอะไรก็ว่าไปนะครับ โอเค คราวนี้หลังจากที่เราบันทึกรายการตัวนี้เสร็จ ตัวระบบก็จะทำการเปิด job ขึ้นมาให้เราเห็นละนะครับ โอเค จะเห็นจากตรงไหนเรามาที่ตรงหน้าแรกนะครับ มาที่ระบบติดตามงานผลิตตัวนี้ เราจะพบว่านี่นะฮะมีเปิด job แต่ยังไม่เริ่มผลิตเนี่ยกี่รายการนะครับคำสั่งขายแต่ยังไม่เริ่มผลิตกี่รายการ เราก็สามารถที่จะดูข้อมูลนะครับจากตรงนี้ได้ว่ามีที่เปิด job เท่าไหร่ มีคำสั่งขายที่ยังไม่ผลิตเนี่ยเท่าไหร่ขึ้นมาจากตรงนี้นะครับ โอเคนะฮะ คราวนี้ก็คือเราเปิด job เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เคสที่ 1 เคสที่2นะครับก็คือการเปิด job โดยที่ไม่มีตัว sales order เลย เรากดเพิ่มข้อมูลตรงนี้นะครับ เลือกรหัสสินค้าขึ้นมานะฮะ คราวนี้ผมก็ทำการเลือกรหัสสินค้าตัวนี้ นะครับเราระบุชื่อระบุงานไปเลยก็ได้ฮะระบุชื่อ job งานเช่น JB นะครับ64นะครับ07 001 อะไรก็ว่าไป แล้วก็ใส่ชื่องานของเราเข้าไป หรือว่าอาจจะระบุเป็นงานก็ได้ฮะงาน ผลิต สินค้าอะไรก็ว่าไป นะครับ ผลิตจำนวนเท่าไหร่อาทิเช่น อันนี้ผลิตจำนวนทั้งหมด 5 ชิ้นนะครับ ไม่มีรหัสลูกค้า เพราะเราเป็นผลิต made to stock ก็ไม่ต้องไประบุว่าใช้สูตรของลูกค้ารายไหนไม่จำเป็นนะฮะ เราก็ทำการกดบันทึกรายการได้เลยปึ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะทำการ เจนตัวสูตรการผลิตนะครับของ สูตรกลางขึ้นมาว่าสินค้าสำเร็จรูปตัวนี้นะครับ มีวัตถุดิบที่ต้องใช้อะไรบ้างนะครับ และก็ต้องเข้าสู่ process อะไรบ้างนะครับ เช่นเดียวกันนะฮะ นะครับ เพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะมีอยู่2 job ละ เราสามารถย้อนกลับมาที่ตรงนี้นะฮะ ตรงติดตามงานผลิตนะครับ ก็จะพบว่ามีเปิด job อยู่2 job ที่ยังไม่ได้เริ่มผลิตนะครับ ก็สามารถดู tracking งานจากตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ